พี่เกิดขึ้นจากการที่ยืนตรงข้ามเผด็จการมาโดยตลอด 31 ปีพี่ไม่เคยเป็นบันไดเหยียบยืนให้เผด็จการคนไหนเลย
ดังนั้นชื่อของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรถ้าจะมาเกี่ยวข้องกับคุณหญิงสุดารัตน์
นะคะ
เป็นไปไม่ได้
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็คือปิดประตูเลยถ้าจะต้องจับมือกับพรรคไหนเพื่อดันสองชื่อนี้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณหญิงสุดารัตน์และไทยสร้างไทย ไม่จับมือด้วย
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุดยืนของพี่
คุณทักษิณชินวัตรล่ะทุกวันนี้ยังคุยกันได้ไหมครับกับคุณทักษิณ
ก็ต้องเรียนว่าตรงๆว่าไม่ได้คุยนะคะ
ครับหมายถึงตั้งแต่คุณหญิงออกจากเพื่อไทยมานี้ไม่ได้คุยกับคุณทักษิณเลย
เรา ก็ จริงๆก็ไปลามาไหว้
ครับ
นะเราไม่มีอะไรกันนะคะพี่เอง ก็รักองค์กรที่พี่เคยอยู่
ครับ
แต่ว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เอาล่ะเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงองค์กรหมดภาระของเรา ถูกไหมคะ เรา